สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ามากินอีกแล้วจ้า มากินเด้อจ้า ซื้ออ่าลงไปซื้อ อ่า หมูแดงครึ่งโล ซื้ออ่าหมูกรอบครึ่งโล หมูแดงจะไว้ทำกับข้าวเย็นนี้ส่วนหมูกรอบจะกิน วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรอยากกินอะไรมันๆเนี่ย อยากกินของมัน ฮัลโหล 大家好。你食啊燒肉啊，送啤酒。今日唔知點解啊，想食啲肥嘢啊，想食啲肥肥嘢啊，唔知點解啊，唔知係咪鬼上身呢？นึกอยากกินอะไร มันอยู่ดีๆนะ มันอยู่ดีๆ ไม่รู้เป็นอะไรน่ะ ผีเข้าหรือเปล่าพี่น้อง ฉันน่ะนิสัยฉันน่ะไม่ค่อยชอบอะไรมันๆไง ฉันไม่ค่อยกินอะไรกินของมันไง แต่ไม่รู้อยู่ดีๆอ่ะ ไปนอนหลับ ไปนอนหลับ แล้วก็ตื่น ไปนอนหลับแล้วก็ตื่น ตื่นขึ้นมาเนอะนึกอยากกินเนี่ย มันนึกอยากกินเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย唔知做乜嘢喎？瞓瞓咗晏覺，瞓醒覺又想食燒肉喎，好奇怪啊！ไปนอนตื่นขึ้นมานึกอยากกินของมันๆอืม想食燒肉啊！唔知係咪鬼上身，想食呢啲嘢肥膩嘢，ไม่รู้ผีเข้าผีออกหรือเปล่าพี่น้อง ไม่รู้ผี ผีเข้าหรือเปล่า อยากกินอะไรมันๆเนี่ย ปกติแล้วฉันไม่ค่อยชอบกินของมันๆไง ไปนอนกลางวัน ไปนอนตื่นมาแล้วนึก อุ้ยน้ำลายไหล นึกอยากกินของมันๆแปลก เค็มเหลือเกิน เค็มเค็มพี่น้อง <laughs> ไปซื้อร้านอาหารจีน บาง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 ทีนะ บางทีบางทีไปซื้อเค็มนิดหน่อยไม่เค็มเยอะกินเค็มกำลังกิน แต่วันนี้เค็มมากเลยอ่ะ平時去買燒肉咧，誒食啱啱好嘅啊，鹹度啱啱好。但係今日去買咧，呢個燒肉啊超鹹嘅，好鹹。食唔晒，食唔晒要嚟炆嗰個枝竹啦，買啲竹嚟炆。食唔食得晒睇先，想食嗰啲肥嘢。肥個嘴都立立令。嗯。咁又走去瞓晏覺啊，好眼瞓啊，五點幾起身啊，又夜瞓啦。咁我瞓瞓醒覺咧，瞓醒覺又諗諗住想食燒肉啊，好肥啊嘛燒肉。ไอหมูกรอบเนี่ยมันมัน ฉันไม่รู้เป็นไรฉันไปไปไปนอนกลางวัน เพราะว่าวันวันนี้ฉันตื่นตีห้ากว่าไง แล้วฉันนอนดึกอะฉันนอนตีตีหนึ่งกว่าน่ะ แล้วฉันตื่นตีห้ากว่าน่ะ ไปนอนตื่นขึ้นมาโอ้ยนึกอยาก นึกอยากมากเลยนะมันนึกอยากมากเลยแหละ นึกอยากกินไอเนี่ย ไอไอไอหมูกรอบเนี่ย อยากจัดอยากจนมือไม้สั่น我想食得滯手震啊！กินอีกชิ้นหนึ่งพอ เอาไว้ผัดคะน้าเย็นนี้ ผัดไม่ผัดก็ดูก่อน อาจจะไม่ผัดก็ได้ 要嚟炒嗰啲誒炒芥蘭，燒肉炒芥蘭。如果唔係咧，就就咁整熱佢嚟食啦。買咗誒呢個誒叉燒，買咗半斤叉燒，今晚做餸㗎。今晚咧唔知食咩餸啦。如果唔係咧，就整叉燒炒飯，有材料啦，有叉燒炒飯。要問老公先啊，要問下老公先。啊，就咁食啊啊叉燒啦，嗱食啊叉燒炒飯啊，要問下佢先啊。仲有個女咧，仲有個女咧，จะมีจะไปถามผัวก็ก่อน ผัวจะกิน จะกินข้าวกับหมูแดงหรือว่า จะทำข้าวผัดหมูแดง เดี๋ยวจะไปถามสามีก่อนไปถามผัวโอ้ทำไมฉันอ้วนจังล่ะ <laughs> ยิ่งจะไปกินของมันอีกนะโอ้ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว เนี่ย ดูแขนฉันก่อนเนี่ย ดูแขนฉันก่อน โอ้ยไม่ไหวดอกเด้อ เออ อย่างนี้อ้วนตายแน่อย่างเงี้ยกินอ้วนตาย เออเสร็จไฟเสเลยแม่มา 食到一件啊，食到一嚿就算啦。留翻去做餸好鹹噶，就咁食，食晒咩成斤啊，成半斤啊。如果真係食啊，食得晒嘅。食晒呢個好鹹噶啦，กินหมดได้เกลือไปเยอะเลยอ่ะ อืมกินแค่นี้ก่อน อืมเอาต่อ กินแค่นี้ก่อน ไม่ไหว มันมันมัน หมูกรอบที่ทำเองมันอร่อยอะหมูกรอบไม่ไม่ไม่เค็มมากไง ฉันใส่เกลือพอดีไง ต้มกับน้ำเกลือใส่ให้มันเค็มๆก่อนใช่ไหมล่ะ เวลาไปอบเนี่ยเวลาไปทอดเนี่ยมันจะได้ไม่ไม่เค็มเท่าไหร่ คนจีนก็ส่วนมากเขาจะกินเค็ม เอาไว้ทำกับข้าวเย็นนี้ เย็นนี้ผัดคะน้าแล้วกันนะ ผัดคะน้าแล้วกันให้ลูกสาวกิน ส่วนหมูแดงเอาไว้ให้สามี จะทำข้าวผัดดีกว่านะฉันคิดว่านะ ทำข้าวผัดหมูแดงดีกว่า 咁啊，整叉燒炒飯啦，不過要問下人先啦，睇食唔食？ <laughs> 就咁食好似唔係幾好食啊！要嚟炒飯咧比較易易入口啲啊，易食啲啊嘛，要嚟炒飯係嘛？叉燒炒飯啊！大家留意啊，今晚有整餸俾大家睇啦，叉燒炒飯啊！啊，เย็นนี้ก็คอยติดตามนะคะ คอยติดตามก็จะทำต้องต้องไปถามสามีก่อนจะกินข้าวผัดหมูแดงหรือว่าจะกินข้าวกับหมูแดง อืม ไปถามสามีก่อนว่าจะกินอันไหน ให้มันนะ老公先啊，食叉燒炒飯係點樣？要問下人先得嘅。อืม โอเคจ้า พี่น้องไปแล้วจ้าแค่นี้ก่อนเด้อผู้ใดเขามาเบิ่งก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยขอให้เป็นมหาเศรษฐีเด้อจ้า กดไลค์กดแชร์กด subscribe ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ多謝大家收睇田雞仔啦，多謝晒啦，好啦，ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า。